ร่วมสร้างนักสำรวจโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด กลุ่มบริษัทแหลมทองสหการ
ทำไมต้นน้ำอยากมาที่พิพิธภัณฑ์การเรียนรู้ล่ะลูก
ต้นน้ำเคยได้ยินพี่ที่โรงเรียนเล่าให้ฟังว่ามาที่นี่แล้วจะทำให้วิชาประวัติศาสตร์ไม่น่าเบื่อค่ะ ว่าที่แท้ก็มาดูเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นี่เองแค่ฟังชื่อก็ง่วงนอนแล้ว แหมพี่ภูยังไม่ทันเข้าไปดูข้างในเลย
นั่นน่ะสิ พี่ไม่เคยใครมาที่นี่เราได้บ่นว่าเบื่อเลยนะ มีแต่คนเขาบอกว่าสนุกสนุกกันทั้งนั้นเลย ซึ่งเราสามารถได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยได้ง่ายๆ แล้วก็ดีขึ้นด้วยนะ เพียงแค่เราเดิน สาม ชั้นกับ สิบเจ็ด ห้องเอง
โอ้โห เยอะจัง เรารีบเข้าไปเถอะค่ะ เดี๋ยวจะเดินไม่ทั่ว
อืม
จะเดินไหวไหมเนี่ย
อ้าวได้เวลาย้อนเวลาหาอดีตหรือยัง
ค่ะ
อ้าวไป
นี่เราอยู่ที่ไหนกันคะพี่บิว
ดินแดนสุวรรณภูมิจ้าซึ่งจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยเขาได้สันนิษฐานไว้ว่าบรรพบุรุษของเราเนี่ยก็คือชาวสุวรรณภูมินั่นเอง ซึ่งชุมชนนี้เนี่ยนะจะมีความหลากหลายทางด้านประเพณีแล้วก็ชนชาติมากเลย ไม่ว่าจะเป็นไทย ลาว จีน ม้ง เย้า ชวา แล้วก็เรียกตัวเองว่าชาวสยามค่ะ
แล้วสุวรรณภูมิอยู่ตรงไหนกันเหรอคะ
สุวรรณภูมิเนี่ย เป็นชื่อที่คนเมื่อประมาณ สามพัน ปีที่แล้ว เขาเรียกดินแดนแถบทางทิศตะวันออกของอินเดีย มันไม่ได้เจาะจงว่าตรงประเทศไทยหรือเปล่าตะวันออกของอินเดียก็จะมีทั้งพม่าทั้งไทยทั้งเวียดนามทั้งลาวดินแดนแถบทางนี้ เราเรียกว่าสุวรรณภูมิ
จากการศึกษาของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ท่านได้กล่าวไว้ว่าน่าจะอยู่ในประเทศไทยบริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองนครชัยศรีค่ะ
แล้วไม่ใช่กรุงเทพเหรอคะ
เด็กๆเชื่อไหมล่ะว่าเมื่อประมาณ ห้าพัน ปีที่แล้วเนี่ย มันไม่มีกรุงเทพอยู่ในแผนที่ไม่มีกรุงเทพเพราะว่าน้ำทะเลเนี่ยมันท่วม แล้วก็ขอบของทะเลอ่าวไทยเนี่ยมันไปอยู่แถวแถวราชบุรีแถวแถวสุพรรณบุรีแถวแถวสระบุรีนี่ตกลงเมื่อน้ำมันท่วมเนี่ยแต่ว่าถัดมาตะกอนของดินเนี่ยมันทับถมขึ้นมาเรื่อยๆมันก็เลยกลายเป็นเมืองที่เราเรียกว่าเป็นกรุงเทพทีหลัง
แล้วทำไมถึงเรียกว่าสุวรรณภูมิคะ มีทองจริงๆเหรอคะ
เออดีไว้ถามดี
นักประวัติศาสตร์เนี่ยเขาได้สันนิษฐานไว้ว่าบริเวณแถบนี้เนี่ยนะจะมีแร่ธาตุจำพวกทองแดงดีบุกเหล็กเยอะซึ่งเป็นแหล่งผลิตสำริดซึ่งมีสีเหลืองคล้ายๆทองไง
มีคนสันนิษฐานอีกอย่างหนึ่ง ว่าดินแดนแถบสุวรรณภูมิเนี่ยมันเป็นศูนย์กลางในการค้า ตกลงก็เลยมีคนจากหลากหลายทิศเนี่ยมาซื้อขายแลกเปลี่ยนกันแถวสุวรรณภูมิก็เลยมีวัฒนธรรมประเพณีที่หลากหลายผสมผสานและก็รุ่งเรืองเราก็เลยเรียกว่าสุวรรณสุวรรณแปลว่าทองทองแปลว่ารุ่งเรือง ในทำนองนั้นก็เลยคิดว่าแถบทางนี้เลยชื่อว่าสุวรรณภูมิไง
พี่ดาว ทางนี้มีเกมพ่อค้าให้เล่นด้วยค่ะ ว่าภูเขาขาดทุนอีกแล้ว สงสัยต้องเปลี่ยนอาชีพแล้วมั้ง
เป็นยังไงหรอ ขอพี่ลองเล่นด้วยคนนะ
แล้วเล่นแล้วอย่าลืมมาสอนลุงเล่นบ้างล่ะอย่างนี้เหรอ จุ๊บ
สนับสนุนของรางวัลโดย ซี เอ็ด Kiddy Book
ร่วมสร้างนักสำรวจโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด กลุ่มบริษัทแหลมทองสหการ